สวัสดีครับ อยู่กับช่างอุ้ยนะครับ วินซิ่งสลิงทองคำนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับผม เข้าสู่โหมดการทำงานปกติครับผม ครับมาดูครับทางอู่ของเราทำอะไรบ้างครับผม
ได้ยังอีก
นี่ครับแขก VIP นะครับ แขก VIP ครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับแขก VIP นะครับ พันดักรัตนบุรีครับผม นี่เลยครับผม โหมดการทำงานของช่างอุ้ยครับ ทำทุกอย่างครับ ที่ได้ตังค์ครับผม ขุดบ่อก่อศาลารับหมดครับ
สีแม่น้อยสีแม่คน
นี่ครับผม
ไปแถวบ้านดูบ้านผ่ารับจ้างที่คนก็เอาบัตรอะไรเขาจะเอา พาโลนี่นะครับ
ฟาโลอีหลีเด้
ช่างครับคันนี้ทำอะไรครับ
บ้านนำเขาเห็นงานนั่นแม่นเลย
ช่างครับ
แต่กันเลย
ช่างทองครับทำนี้คันนี้ทำอะไรครับ
โมมากับ
โอ้ครับถอดฟ้านี่ออกคือเราถอดแก้เพราะได้สั่งอยู่
อ๋อครับ